ข่าวอินดี้ขยี้ทุกข่าว
นี่ฮะหลังจากรบมา5วันนะครับนี่คือ สภาพส้นเท้าของทหาร เปื่อยยุ่ยเลยครับแช่น้ำ นี่ไอพิธามึงดูไว้ทหารมีไว้ทำไมนี่นะดูไว้ นะสภาพอ่อนล้าโรยแรงนะครับ นะได้พักสักทีทหาร โอ้โห นี่ทหารมีไว้ทำไม รบไปก็ไม่ชนะ นะ แล้วก็ชอบไอ้พวกนี้ชอบมาแก้ตัวนะแก้ตัวบอกว่า ทหารก็มีไว้รบอย่างนี้แหละไม่ได้เอามีไว้มาเป็นปกครองจริงทหารปกครองอ่ะดีกว่านะ นะเนี่ย เอานักการเมืองมาปกครองเนี่ยเป็นไงไม่ได้เรื่องได้ราวเลย ทหารปกครองดีกว่าเยอะเลย นะครับมันชอบมาแก้ตัวไงว่าทหารน่ะเขามีไว้ รบอย่างนี้แหละไม่ได้มาเอาทหารมาปกครองไม่ได้ให้ทหารมาเป็นนายก นะเนี่ยมึงไปดูถูกทหาร ลุงตู่บริหารไม่ดีตรงไหนอะ ทหารมาปกครองไม่ดีตรงไหนอะ มีแต่ความสงบร่มเย็นมีแต่เศรษฐกิจที่ดีนะสงครามก็ไม่มี เนี่ยพอให้นักการเมืองมาปกครองเป็นไง ไม่ได้เรื่องไม่ได้ราวสักอย่างหนึ่ง นะ ประชาธิปไตยแล้วไง มันดีตรงไหนเนี่ยประชาธิปไตยเนี่ย ฮะ โถ่เอ้ยพวกนี้ นะไอ้พวกส้มก็มีความแถอีกนะ มาแถช่วยพิธามาแถช่วยพวกนี้ นะครับ โอ้โห นะ ทหารปกครองอ่ะดีสุดๆเลย นะครับ ไม่ดีตรงไหนอ่ะมันไม่ดีตรงไหนอ่ะมัน ก็เพราะนักการเมืองมันเลวไงทหารก็เลยต้องมาปกครองไง นะก็เพราะนักการเมืองมันโกงมันกินไง ถ้านักการเมืองมันไม่โกงไม่กินก็เขาจะมาปกครองทำไม ถ้ามานักการเมืองมันดีแล้วทหารจะปกครองทำไม ฮะถ้านักการเมืองมันทำให้ประเทศชาติบ้านเมือง มันสงบร่มเย็นนะ ไม่ทุจริตไม่โกงเนี่ยนะ ทหารเขาก็ไม่ได้อยากมาปกครองหรอกคิดว่าทหารก็อยากจะปกครองเฮ้ยฉันอยากจะปกครองมากฉันอยากจะปกครองมากอย่างเงี้ยเหรอ เขาไม่ได้อยากปกครองหรอก นะแต่บ้านเมือง มันก็เรียกว่าไปต่อไม่ได้เขาก็เลยต้องมา ปกครอง นะครับแถมปกครองดีกว่าด้วยปกครองดีกว่านักการเมืองด้วย นะ โถ ถ้าเป็นเนี่ยไอ้ด้อมส้มเนี่ยไปด่าทหารไม่ใช่ด้อมส้มนะสสสสพรรคส้มเนี่ยไปด่าทหารส้นตีนเนี่ย แล้วมึงรับผิดชอบอะไรไหมก็ไม่รับผิดชอบอะไรทหารเขาสูญเสีย ครอบครัวสูญเสีย ชีวิตปกป้องประเทศชาติมึงไปด่าเขาส้นตีน แล้วก็ออกมาขอโทษแค่นั้นแหละจบ นะ สมควรอ่ะมึงชาติหน้ามึงก็ได้เป็นหรอกนายกอ่ะนะ นะไอพิธานะครับชาติ อีกกี่ชาติมึงก็ไม่ได้เป็นหรอกนายกอ่ะนะ มึงไปด่าทหารไว้เยอะ นะ บาปกรรม เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมากแอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับสนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไปโดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้หรือสแกน QR Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับหรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ